สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ตื่นขึ้นบ่ายแก่ๆ มากินอันนี้นำกันค่ะ มากินตำซั่วยายละตีตำซั่วสู้กิน กุ้งสดค่ะ กับหอยเชอรี่
กุ้งเด้ง
กุ้งเด้ง
กุ้งเด้งติ
กุ้งสุก
เออกุ้งสุก กุ้งเด้ง อื้อหือ
ดีจะตาย
แม่นบ่สิ
อืม
อืมผักกระถินอ่อน
ต้องมันจะ
แซ่บบ่ เผ็ดบ่
อ่ะมันเกลือลูก
สวัสดีค่ะ หิวข้าวหลายค่ะ
ใส่มือเลยอ่ะ
ตำซั่วค่ะ เออ เป็นตาดี
ใส่กุ้งใส่หอย
อืม
หอยสลิด
สวัสดีจ้ะน่าจะกินด้วยมันแค่แม่ประพรมันน่ะ
กินเลย
กุ้งเด้งตัวใหญ่ๆค่ะ
บ่มีหยังหรอกค่ะมื้อนึงมื้อนึงก็ได้น่ากินข้าวสี่เวลาหาเวลาพุ่นเนาะมื้อนึงก็ได้
อืม
อืมกุ้งตัวใหญ่ค่ะเริ่มแก่แล้วบ่หวานเนาะเสียหลังคา
แซ่บ อ๋อเผ็ด
<laughs> คุยเลยค่ะพี่น้อง
อืม หวานหอย
อืมจังหน่อยเผ็ดมันเศร้าแล้ว
คุณยายเผ็ดบ่เซาติ
ให้ทางเฮ็ดทางกิน
เด็กน้อยนะว่ามันเป็นแกวันเพ็ญเช้าบ่เป็นเลย
คุยเลยค่ะ
แข็งยังแซ่บ
กุ้งค่ะ เผ็ดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ